ครับก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็เราไปต่อกันที่ Super God ยินกันต่อเลยนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฟังกันเลยดีกว่าครับไป
ตอนที่ 4 น้ำแห่งความสุข คิดว่าข้าขายของปลอมหรือยังไง ลั่วฉวนกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ปู้ลี่เกอร์จับจ้องลั่วฉวนพลางพิจารณา จากนั้นจึงส่ายศีรษะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นี้ชวนสะพรึงเหลือเกิน มันยากที่จะเชื่อ ปู้ลี่เกอร์ยังอดไม่ได้ที่จะกล่าวคำเช่นนี้ออกมา ของดีย่อมมีมูลค่า ตัวข้าย่อมไม่ถูกหลอกเช่นนี้ เพื่อให้สำเร็จงานจากระบบ ลั่วฉวนจึงไม่คิดจะปล่อยลูกค้าที่ดูมีฐานะผู้นี้ไป ด้วยอีกฝ่ายเป็นนายน้อยแห่งบ้านขุนนางใต้ ปู้ลี่เกอร์ย่อมมีเงินทองให้ใช้ และตัดสินใจด้วยตัวเองได้ ปู้ลี่เกอร์นำขวดโคล่าออกมาจากชั้นวาง จากนั้นจึงเร่งรีบนำ10ผลึกวิญญาณวางบนโต๊ะ ลั่วฉวนพยักหน้ารับ จากนั้นจึงโบกมือ10ผลึกวิญญาณหายวับไปในอากาศ พบเห็นเช่นนี้ ปู้ลี่เกอร์จึงเกิดความประทับใจต่อลั่วฉวนเพิ่มอีกไม่น้อย อีกฝ่ายอย่างไรก็เป็นเจ้าของร้านที่น่าสนใจ ขอแสดงความยินดีต่อเจ้าของร้านที่สำเร็จภารกิจมือใหม่ ท่านได้รับโอกาสสุ่มโชค ระบบกล่าวคำขึ้นในใจลั่วฉวน ลืมบอกไปโคล่านี้เป็นเครื่องดื่ม เพราะสำเร็จภารกิจของระบบลั่วฉวนจึงค่อนข้างอารมณ์ดีที่บอกกล่าวต่ออีกฝ่าย เครื่องดื่มหรือปู้ลี่เกอร์รับคำอย่างนึกทึ่งกับผลลัพธ์เช่นนั้น เพียงบอกให้ดื่มก็ได้แล้วอย่างนั้นหรือ โลกใบนี้มันมียาวิเศษมากมายเหล่านั้นต่างก็เป็นยาที่ผ่านการปรุงอย่างพิถีพิถัน ทว่าปู้ลี่เกอร์ไม่เคยได้ดื่มอะไรที่มีสรรพคุณชวนสะพรึงเช่นนี้ สำหรับครั้งนี้ปู้ลี่เกอร์เพียงรู้สึกเสียเล็กน้อย เผื่อทดลองก็จะไม่เสียหายแค่ดื่มลั่วฉวนพยักหน้ารับ บิดเปิดฝาและดื่มลงไป ขณะที่ลั่วฉวนกล่าว เขาก็ทำท่าทางเปิดฝาขวดโคล่าให้ปู้ลี่เกอร์เป็นการสาธิต จากนั้นเสียงช่าจึงดังตามลั่วฉวนเปิดขวดโคล่าและดื่มไปครึ่งขวด พริบตานี้คลื่นความเย็นอันสุขสบายจึงแผ่ขยายจากปากสู่ท้อง โคล่าก็ต้องดื่มตอนที่เย็นสินะ แค่นั้นได้ทราบการสาธิตจากลั่วฉวน ปู้ลี่เกอร์จึงบิดเปิดฝาขวดโคล่าพร้อมเร่งรีบจิบทดลอง อย่างไรแล้วโคล่าก็มีอีกนามหนึ่งว่าน้ำดำ ดังนั้นปู้ลี่เกอร์จึงอดไม่ได้ที่จะคิดว่ารสชาติต้องไม่ดีเป็นแน่ วิเศษ แต่แล้วเมื่อโคล่าเข้าปาก ดวงตาปู้ลี่เกอร์จึงเบิกกว้าง ฟองอากาศกำลังระเบิดภายในปากของเขา ความเย็นได้แผ่ซ่านกระจายทั่วร่างกายผ่านลำคอ ปู้ลี่เกอร์อดไม่ได้ที่จะสะท้านไปทั้งร่างกาย โคล่าอย่างนั้นเหรอ เหตุใดมันถึงอร่อยเพียงนี้กัน เป็นข้าไม่เคยดื่มน้ำวิเศษเช่นนี้มาก่อน ใบหน้าของปู้ลี่เกอร์เผยความตื่นตะลึงไม่รู้จบ กระทั่งดวงตายังเผยซึ้งความหลงใหล กับนายน้อยแห่งบ้านตระกูลขุนนางใต้ หากวันนี้ไม่มาเยือนตรอกอันไกลห่างเช่นนี้ ก็เกรงว่าทั้งชีวิตอาจไม่ได้รู้จักกับโคล่า เครื่องดื่มเช่นนี้ถึงกับมีอยู่ในโลกด้วยอย่างนั้นหรือ ลั่วฉวนเผยรอยยิ้มภายในใจ นี่จึงเป็นอำนาจของน้ำแห่งความสุขที่ทำผู้คนอ้วนท้วนอย่างแทบจะเสพติดกันทั้งโลก นับประสาอะไรกับคนที่เพิ่งได้ลิ้มรสเป็นครั้งแรก ร่างกายของเราแล้วอาการบาดเจ็บ ปูลี่เกอร์คอยได้ตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ใบหน้าจึงต้องเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้งหนึ่ง ด้วยฐานะบุตรแห่งขุนนางใต้ ปูลี่เกอร์ถูกลอบสังหารเมื่อหลายเดือนก่อน แม้รักษาชีวิตรอด ทว่าบาดแผลที่ได้รับจากเหตุการณ์นั้นยังยากที่จะรักษา เหตุการณ์ครั้งนั้นทำขุนนางใต้โกรธเกรี้ยว เมื่อกลับถึงนครจิ้วเหยา เขาก็ออกสืบหาคนร้ายอยู่เต็มสัปดาห์ ทว่าผลลัพธ์ก็คือ ไม่อาจพบเจอตัวคนก่อการ แต่แล้วหลังจากที่ได้ดื่มโคล่าเข้าไป อาการบาดเจ็บอันดำมืดที่ยากจะรักษากลับเลือนหายในพริบตา เช่นนี้จึงเป็นการเปิดขอบฟ้าใหม่ แก่ปู้ลี่เกอร์ ราวกับตัวเขาได้รับรู้เรื่องราวเหนือความคาดคิดเข้าให้แล้ว โคล่าเมื่อดื่มเข้าไปแล้วจะช่วยรักษาอาการบาดเจ็บไม่ถึงตายทั้งหมด ลั่วฉวนพูดกล่าวถึงสรรพคุณของโคล่าด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย เกินคาดนักถึงกับเป็นเรื่องจริง เสียงถอนหายใจดังออกมาจากปู้ลี่เกอร์ที่ไม่อาจปิดซ่อนความแตกตื่น เดิมเขาคิดว่าสรรพคุณของโคล่านั้นมันเกินเลยไปมาก ทุกอาการบาดเจ็บที่ไม่ถึงชีวิตจะรักษาหายในทันที เกรงว่าจะมีแต่ยาระดับสูงสุดจึงจะสามารถทำได้ และแม้ทำได้ก็ไม่มีทางได้ผลทันทีทันใดแบบนี้ แต่แล้วราคาที่อีกฝ่ายเสนอขายกลับเป็นเพียง10ผลึกวิญญาณ ตอนที่ 5 กฎของร้าน เถ้าแก่ ขอค่าซื้อโคล่าอีก10ขวด ปูลี่เกอร์ดื่มโคล่าที่เหลือในขวดจนหมด หลังปาดเช็ดคราบที่ปาก เขาจึงตะโกนต่อลั่วฉวนด้วยความตื่นเต้นยินดี เพียง10ผลึกวิญญาณสามารถซื้อเครื่องดื่มวิเศษ เช่นนี้กล่าวได้ว่ามันถูกเกินไป ลั่วฉวนส่ายศีรษะ ต้องขออภัย ลูกค้าหนึ่งท่านสามารถซื้อได้เพียง1ขวดต่อวันเท่านั้น นี่คือกฎของร้านที่ทางระบบเพิ่งจะบอกลั่วฉวน เพราะอะไรกัน ปู้ลี่เกอร์เผยสายตาเหม่อมอง เป็นกฎของร้าน ลั่วฉวนกล่าวคำเรียบง่าย เช่นนั้นก็ได้ ได้เห็นสีหน้าลั่วฉวน ปู้ลี่เกอร์จึงทราบว่าไม่มีช่องว่างให้เจรจา ดังนั้นจึงต้องถอนหายใจอย่างอดกลั้น หลังจากกวาดสายตาขวดโคล่าบนชั้นวาง ปู้ลี่เกอร์จึงบอกลากับลั่วฉวนก่อนจะออกจากร้านไป พบเห็นปู้ลี่เกอร์กลับไปแล้ว ลั่วฉวนจึงถอนหายใจโล่งอกอยู่ภายใน ภารกิจมือใหม่ในที่สุดก็สำเร็จ ขอแสดงความยินดีแก่เจ้าของร้านที่สำเร็จภารกิจมือใหม่ ตามอัตราส่วนแบ่งหุ้น ท่านจะได้รับค่าตอบแทน ต้องการเริ่มเสี่ยงโชคเลยหรือไม่ เสียงของระบบดังขึ้นมา ลั่วฉวนพยักหน้ารับ จากนั้นทุ่งดอกไม้จึงปรากฏที่เบื้องหน้า มันคือห้วงมิติวิเศษ สัตว์เซียน อาวุธ10ดาว วิชายุทธระดับเทพ รับชมวงล้อเสี่ยงโชคขนาดใหญ่เบื้องหน้า ลั่วฉวนจึงภาวนาอยู่ภายในใจ ผ่านไปครู่หนึ่ง วงล้อจึงหยุดหมุน เข็มนั้นชี้ไปยังพื้นที่สีแดง ขอแสดงความยินดีแก่เจ้าของร้านที่ได้รับแท่งเครื่องเทศ เส้นทางการซื้อขายแท่งเครื่องเทศเปิดออกแล้ว เสียงของระบบดังขึ้นภายในใจของลั่วฉวน เมื่อกลับสู่ร้านน้อยอีกครั้ง ลั่วฉวนจึงอดไม่ได้ที่จะผิดหวังขณะรับชมเครื่องเทศซึ่งปรากฏในกล่องบรรจุ ระบบมันมีปัญหาอะไรกัน ทำไมถึงให้แต่ของประหลาดพวกนี้มา ลั่วฉวนอดไม่ได้ที่จะบ่น กรุณาอย่ากล่าวร้ายระบบ ไม่เช่นนั้นทางระบบมีอำนาจยึดคืนรางวัลและหุ้นส่วน เสียงของระบบพลันดังขึ้นในใจของลั่วฉวน แม้ความลับภายในใจยังถูกทราบได้ ลั่วฉวนอดไม่ได้ที่จะหน้าแดงก่ำ ก่อนจะกระแอมไอสองครั้ง ระบบตัวฉันก็ได้แต่พูดจาลับหลังอยู่นั่นแหละนา ลั่วฉวนกล่าวทักท้วง ครั้งนี้ระบบไม่ตอบกลับ ไม่พูดก็ไม่พูด ลั่วฉวนพึมพำกับตัวเอง จากนั้นจึงเรียกหน้าต่างระบบขึ้นมา ระบบเจ้าของร้านสุดแกร่ง เจ้าของลั่วฉวน สถานะเจ้าของร้าน1ดาว การฝึกฝนระดับ1อัตราหุ้นส่วนปัจจุบัน 10% การประเมินเริ่มขึ้นอย่างยากลำบาก หนทางเบื้องหน้ายังอีกไกล คนหนุ่มต้องพยายามให้มาก พลังอยู่ระดับหนึ่งแล้ว ระบบนี่มันเรื่องอะไรกัน ลั่วฉวนเอ่ยถามด้วยความสงสัย ขณะมองความเปลี่ยนแปลงที่หน้าต่างของข้อมูล เขารู้สึกได้ถึงพลังงานที่ปรากฏภายในร่าง ที่ทวีปเทียนหลันแห่งนี้ผู้ฝึกตนกล่าวได้ว่าเป็นคนปกติทั่วไป นอกจากนี้แล้วยังมีผู้ฝึกสอนแก่ผู้ฝึกตน เหล่านั้นมีวิธีการฝึกฝนที่ซึ่งไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าใด แต่ในส่วนของพลังพวกเขาส่วนใหญ่นั้นแบ่งออกกันอย่างชัดเจน เท่าที่ลั่วฉวนทราบพลังคือขอบเขต มันแบ่งออกเป็นหลอมกาย สัมผัสวิญญาณ โชคชะตา จิตวิญญาณ คืนต้นกำเนิด ทดสอบเต๋า ราชัน และนักบุญ แต่ละขอบเขตแบ่งออกได้เป็น9ระดับ ที่ลั่วฉวนสงสัยก็คือเหตุใดตนถึงมีพลังได้ หรือเป็นเพราะสำเร็จภารกิจมือใหม่ แต่ระบบไม่ได้กล่าวถึงว่าจะได้รับพลังหรือรางวัลแต่อย่างใด เมื่อเจ้าของร้านขายสินค้าได้ ระดับการฝึกฝนจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ และอัตราส่วนนั้นก็จะค่อนข้างเกี่ยวกับระบบดาวเจ้าของร้าน เสียงจากระบบดังขึ้นภายในใจลั่วฉวน ตอนที่ 6 ผลิตภัณฑ์ใหม่ ระดับพลังของเจ้าของร้านเกี่ยวข้องกับปริมาณผลึกวิญญาณที่ได้รับมา ระบบผลึกวิญญาณ จะได้รับก็หลังจากเจ้าของร้านทำธุรกิจ และเมื่อนั้นจะส่งตรงเข้าสู่พื้นฐานการฝึกฝนพลังวิญญาณเจ้าของร้านตามแต่ระดับพลัง เสียงอันจริงจังของระบบดังภายในใจลั่วฉวน เจ้าของร้านขณะนี้คือเจ้าของร้านหนึ่งดาว และมีอัตราส่วนที่1 ใน 10เมื่อระดับดาวเพิ่มขึ้น เมื่อนั้นสิทธิการเข้าถึงจะคลายออกและอัตราหุ้นส่วนจะเพิ่มขึ้น ลั่วฉวนนิ่งอึ้งไปเล็กน้อย เพราะผลึกวิญญาณถึงกับใช้งานเช่นนี้ได้ แต่พอคิดให้ดีแล้วนอกจากเป็นเงินตราแล้ว ผลึกวิญญาณเดิมยังเป็นสิ่งที่ผู้ฝึกตนต้องการ ตัวระบบเพียงแค่ช่วยลั่วฉวนให้การฝึกคืบหน้าได้ ก็ไม่เลว ไม่ใช่ว่าหมายความว่ายิ่งขายได้มากก็แข็งแกร่งนั้นเหรอ ลั่วฉวนอ้าปากเล็กน้อย จากนั้นดวงตาจึงเริ่มเป็นประกาย พัฒนาสู่ขั้นที่สองต้องใช้100ผลึกวิญญาณ ขั้นที่สามใช้10,000ผลึกวิญญาณ และขั้นที่สี่ใช้100,000ผลึกวิญญาณ เสียงระบบตอบกลับมา ลั่วฉวนถึงกับพูดกล่าวไม่ออก คล้ายว่าเส้นทางสู่ความแข็งแกร่งจะยังอีกยาวไกล ถัดจากนั้นระบบจึงอธิบายเรื่องราวพื้นฐาน ลั่วฉวนจึงได้ทราบว่าขั้นแรกนี้มันหมายความถึงอะไรของโลกใบนี้ แล้วระดับดาวคืออะไร เจ้าของร้านสามารถสำเร็จภารกิจเพิ่มดาวพิเศษได้ ซึ่งทางระบบจะเป็นคนกำหนดอัตราที่ได้รับ ระบบตอบกลับมา ภารกิจเพิ่มดาวพิเศษนั้นได้รับก็ต่อเมื่อระบบประเมินผลแล้วว่าเจ้าของร้านผ่านระดับมาตรฐาน ด้วยเสียงถอนหายใจลั่วฉวนเผยสีหน้าคาดหวังต่ออนาคตของตน เขานำเอาแท่ง ข้อมูลเกี่ยวข้องสำหรับใช้แนะนำจึงปรากฏภายในใจ แท่งเครื่องเทศเมื่อกินเข้าไปแล้วจะสามารถเพิ่มพลังงานในร่างกายเล็กน้อยในระยะเวลาหนึ่ง สามารถใช้งานร่วมกันได้5ครั้งไม่อาจใช้เกินกว่านั้นได้ ระยะเวลาคือ1นาที มูลค่า100ผลึกวิญญาณ สีหน้าลั่วฉวนไม่แปรเปลี่ยนจิตใจยังคงสงบนิ่ง ตัวเขามีภูมิต้านทานต่อของประหลาดที่ระบบเสนอให้ไม่ใช่น้อยแล้ว ลั่วฉวนรู้สึกคิดอยากจะทดลองทราบผลของแท่งเครื่องเทศนี้ ห่อเครื่องเทศถูกแกะออก กลิ่นอันคุ้นเคยปะทะเข้ากับจมูก เพียงนำเครื่องเทศลดปาก ลั่วฉวนรู้สึกถึงเพียงแค่ความร้อนที่ภายในช่องปาก เฮ้อ เขาถอนหายใจเสียงเบา จากนั้นความประหลาดใจจึงเผยผ่านดวงตา ในห้วงการรับข้อมูลลั่วฉวน พลังงานจำนวนหนึ่งภายในร่างได้แข็งแกร่งขึ้นหลังกินแท่งเครื่องเทศเข้าไป กลิ่นแรงมาก ลั่วฉวนพยักหน้าพร้อมติชม จากนั้นจึงนำเครื่องเทศที่เหลือทั้งหมดเข้าปาก เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ลั่วฉวนจึงพบว่าพลังงานภายในร่างกายคืนเป็นปกติหลังผ่านไป1 นาที และมันก็ไม่มีอะไรจากนั้นอีกแล้ว ระบบ มันมีผลข้างเคียงหรือไม่ ลั่วฉวนเอ่ยถามด้วยความสงสัย เท่าที่จำได้วิธีการนิยายคือมันสามารถเพิ่มกำลังได้ชั่วครู่ และมันจะส่งผลข้างเคียงเป็นอาการบาดเจ็บแก่ร่างกาย ผลิตภัณฑ์ของระบบไม่มีผลข้างเคียง นอกจากนี้แล้วกรุณาอย่าเปรียบผลิตภัณฑ์ของระบบกับเศษขยะที่ท่านรู้จัก ระบบตอบกลับมา ลั่วฉวนจึงพยักหน้ารับ ด้วยเพราะไม่มีผลข้างเคียง ดังนั้นมันจึงเป็นวัตถุดิบที่น่ากลัว ส่งมอบภารกิจจำหน่ายโคล่า100 ขวด และแท่งเครื่องเทศ100 แท่ง รางวัลคือโอกาสได้รับการเสี่ยงโชคสถานะปัจจุบันโคล่า0แท่งเครื่องเทศ0ระบบได้แจ้งบอกต่อลั่วฉวนดังภายในใจ ขณะนี้เองที่ฟ้าเริ่มมืดลงแล้ว ผู้คนซึ่งสัญจรก็เริ่มน้อยลง แสงสว่างในนครจิ้วเหยาก็หม่นหมองลง ไม่ช้าก็ถูกแทนที่ด้วยแสงดาว หาวไปครั้งหนึ่งจึงรู้สึกง่วง ลั่วฉวนปิดประตูร้านก่อนจะขึ้นไปชั้นสอง เมื่อชำระกายเรียบร้อยแล้วจึงค่อยๆ ขึ้นไปบนที่นอน ปู้ลี่เกอร์ที่ออกจากร้านของลั่วฉวน ตัวเขามุ่งตรงกลับคฤหาสน์ขุนนางใต้ แม้เป็นเวลานี้ปู้ลี่เกอร์ก็ยังคงมีความรู้สึกอร่อยที่ติดค้างของโคล่าในปาก บาดแผลสีดำตามร่างกายที่มีก็ค่อยเลือนหายไปหมดสิ้นแล้ว ดังนั้นตลอดทางเขาจึงเผยรอยยิ้มเป็นครั้งคราว แน่นอนว่าเหล่าข้ารับใช้ในคฤหาสน์ต้องให้ความสนใจ ทว่าพวกเขาก็รู้ตัวต่อเรื่องการถอยหลังและโค้งกายให้แก่ปู้ลี่เกอร์ที่เดินผ่าน นับเป็นโชคดีที่ปู้ลี่เกอร์อารมณ์ดีเกินจะกล่าว ตัวเขาหาได้สนใจเรื่องราวเล็กน้อยไม่ ปู้ลี่เกอร์ไปลับสายตาแล้ว บรรดาข้ารับใช้ต่างรวมตัวกันพูดคุยกันเสียงเบา นายน้อยวันนี้เป็นอะไรไป น่าแปลกนัก ใช่แล้ว โดยเฉพาะสีหน้านั่น นี่ออกจะแปลกเกินไปแล้ว พวกเจ้า ภาพลักษณ์นายน้อยอันหล่อเหลาของข้าพังทลายหมดแล้ว
ครับก็จบไปแล้วนะครับผมก็มันอ่านยากจริงๆนะผมคิดว่านะเหมือนเดิมครับอ่านยากจริงๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้เดี๋ยวเรามาต่อกับ Super God Green ต่อเลยครับสวัสดีครับ